สวัสดีวันเพ็ญเดือน 12น้ำในหนองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า วันนี้พี่มดก็ขอสวัสดีนะคะ วันเพ็ญเดือน 12วันลอยกระทงนะคะ วันนี้ก็ฝากผลไม้พี่มดด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าแวะทำบุญป้อนผลไม้วันลอยกระทงให้กับพี่มดด้วยนะคะ อันนี้เราก็เส้นนะคะ เส้นวันพระทุกวันพระนะคะ แม่ควานก็จะเส้นนะคะ ให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะให้กับบารมีของพี่มอส พี่มอสลอยลอยกระทงกันเลย ลอยลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจก็เรียก วันเพ็ญเดือน 12น้ำในหนองเต็มตลิ่งกำลังจะจกดิน <laughs> ไม่สนใจใครทั้งนั้นนะ หนูจะกินอย่างเดียวเลย หวัดดีก่อน หวัดดีก่อนลูกหวัดดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพอเร็ว สวัสดีแม่ๆนะครับ วันนี้วันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน 12แวะป้อนผลไม้ผมหน่อยนะครับเอ้ย เกือบเสียแล้วเนาะเรา ฝากด้วยนะครับแม่ๆครับ